ียังใครเนี่ยฮักบุกข้าไปถามบุกข้อเขาจะเกิดในแบบบุกข้อแล้วก็เต้หมองงั้นสิไม่สิเด็ดอยังไงเอ๋อเตะนั่เตะสางน่งโอ้ยสอนไอ้สิงบอกให้มาเตะเว้ยเว้ยเหรอเรจะทำตัวเช๊ะอ่เต้นกเช๊ะเหือนกันแซงกันแล้วนะครับอันนี้มามาอ่ะเอามือขวาพี่ปายขึ้นมาสิทำตามโจทย์นะครับทำตามโจทย์นะครับ โดนเอาคพืนแล้วครับทีนี้โดนเอาคพืนแล้วกอดริงนะครับทีนี้กอดริงนะครับเอาลุกข้างนจีนเฉยก่อนนะอย่างพวกลูกเออเฉยก่อนเอายังไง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 เอาไงดีเอาไงดีพี่ครับจะให้เลี้ยวหรือให้จูบเลี้ยวด้วยมือเลี้ยวด้วยมือที่อะไรเขบอกคอนแตกอ่า ได้ยังได้ายังได้ไดยังอางพี่นุกหลับตาพี่นุกไ่น,นอนหลับตานะเอาดิได้มาแล้วตาอย่าง <S 1> <S 1> <S เราขยอกอมาดอ okay. ทาาทางไวาทางไร้ทางไว้ายางเาทางไว้นะโอเค คุณทำเาอะไรมให้เขาคุณทำเาทไเฮ้โอ้มัน่ไหร่จะลงทนั่งยอง